สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับ เอ ที Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตนะคะ ตัวยามาฮ่าสปีดนะคะ ที่เราจะโมกันใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะทำเครื่องไปแล้ว แต่พอดีเครื่องถ่ายไว้อีก ไม่ได้ถ่ายไว้ให้เพื่อนๆดูเลย ตอนนี้ติดตั้งเครื่องไปแล้วนะคะ นี่เลย ตอนนี้ช่างกำลังใส่อะไรคะช่าง
ใส่ฝาครอบปั๊มน้ำครับ
ตอนนี้นะคะ ช่างกำลังใส่ฝาครอบปั๊มน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะคะเพื่อนๆ
จะมืดๆหน่อยครับ
นี่เลยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นี่คือใส่เข้าไปแล้วนะคะ ใส่เข้าไปแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะหม้อน้ำที่ใส่ไปนะคะ นี่นะคะ เครื่องก็ใส่ลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ช่างก็รอชุดสีอยู่นะคะ สั่งไปแล้วนะคะ เขากำลังส่งมาให้อะค่ะ เดี๋ยวเราจะดูว่าชุดสีนะชุดสีอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันรอชุดสีส่งถึงก่อนแล้วเดี๋ยวอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้ยังไม่ได้ไล่ไฟนะคะ ยังไม่มีไฟยังไม่มีสายไฟเลยนะคะ ยังเป็นโครงใส่เครื่องไปก่อนนะคะ นะคะ ล้อเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ล้อหน้าล้อหลังนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องนะคะ ขาตั้งเรียบร้อยนะคะ ขาตั้งตอนแรกนะคะ ใส่ไม่ได้นะคะ เอาไปโมมาใหม่นะคะ นี่นะคะ
มีใส่อีกตัวนึงนี่ห้อยสเตอร์หลัง
อ่า ตอนนี้มีสเตอร์หลังเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆ มีมาแล้วเรียบร้อยนะคะ
นี่ใส่
โช้ค โช้คก็ใส่ไปแล้วนะคะ เพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ ถ้าร้อยก็จะอยู่ประมาณสัก สี่สิบได้แล้วค่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ตอนนี้นะคะ ก็เกือบเกือบแล้วนะคะ ช่างก็ไล่ทำไปเรื่อยๆทุกวันเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่นะคะ วันนี้ก็ทั้งวันนะคะ กับตัวนี้นะคะเพื่อนๆ ทำทั้งวันเลยนะคะวันนี้ ตอนนี้ก็ขันน็อตฝาหม้อน้ำนะคะ
ประกอบฝาคลัตช์
ประกอบอะไรนะคะช่าง
ฝาคลัตช์ทำทำสีประกอบฝาคลัตช์
วันนี้นะคะก็ทำสีนะคะ ประกอบฝาคลัตช์นะคะ เราก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าก็รองบไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปอีกทีว่ารถคันนี้งบประมาณที่ใช้อยู่นะคะ อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เผื่อจะเป็นแนวทางให้ใครเพื่อนๆหลายๆคนอยากจะทำบ้างนะคะ จะได้มีแนวทางนะคะ ตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวจะมารอดูว่าคลิปต่อไปเราจะอัปเดตอะไรขึ้นมาบ้างนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับ